สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย นะ และพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ คำว่าชาติพันธุ์หรือต่างด้าว ต้องแยกออกมาเป็นสองกรณีนะครับ กรณีที่หนึ่งต่างด้าว ต่างด้าวหมายถึงว่ากลุ่มบุคคลที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย โดยถูกต้องตามกฎหมาย หรือ ต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาในประเทศไทย อย่างผิดกฎหมาย นะครับ กลุ่มพวกนี้เป็นต่างด้าว เพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้เนี่ย จะต้องมีการติดตามดูแลนะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่อันอาจจะเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความเป็นพิษเป็นภัยต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองต่อประเทศไทย ส่วนราชการนะเจ้าหน้าที่รัฐ จะต้องกวดขันอย่างเข้มงวด กับกลุ่มที่สองคือกลุ่มชาติพันธุ์ คำว่าชาติพันธุ์หมายถึงว่ากลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ที่เข้ามาปักหลักอยู่ในประเทศไทย ทั้งที่มีบัตรประชาชนแล้ว และก็ยังไม่มีบัตรประชาชน แต่สามารถพิสูจน์ตรวจสอบได้ว่าคนเหล่านี้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง มีญาติพี่น้องมีพ่อแม่อยู่ในประเทศไทย ต้องแยกเป็นสองกรณี นะครับ ดังที่ผมเคยบอกกับรัฐบาลมาโดยตลอดว่า ขอให้มีการตรวจสอบแล้วแยกบุคคลเหล่านี้ออกมาเป็นสัดส่วน เพื่อที่จะควบคุมดูแล เพื่อที่จะดู ปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคง แต่ปรากฏว่ารัฐบาลไม่เคยใส่ใจที่จะดำเนินการตรงนี้อย่างเป็นรูปธรรม ให้เต็มร้อย ปล่อยให้ข้าราชการชั้นผู้น้อยดำเนินการ ในที่สุดก็นำไปสู่การรีดไถ การค้ามนุษย์ ที่โด่งดังอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ย่อมได้รับผลกระทบไม่แตกต่างกัน นี่คือปัญหา และปัญหาตรงนี้กำลังจะบานปลาย ดังที่ผมขออนุญาตนำเอาคลิป เรื่องนี้มานำเสนอ นะที่ท่านได้เป็นห่วงเป็นใยประเทศชาติและบ้านเมือง อันเนื่องมาจากได้มีกลุ่มชาติพันธุ์โดยการปลุก ปั่นยุยงนะของนักการเมืองบางกลุ่ม เราเรียกว่าต่างด้าวนะขออภัยไม่ใช่ชาติพันธุ์ กลุ่มหนึ่ง ที่พยายามออกมาเรียกร้องสิทธิ์ในการเลือกตั้ง เรียกร้องสิทธิ์อีกหลายๆเรื่องหลายๆราว และเรียกร้องสิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของบัตรสิบปีหรือบัตรสีชมพู โดยที่ไม่ต้องทำพาสปอร์ต ซี ไอ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าคุณจะต้องแยกกลุ่มบุคคลออกมา คนที่จะได้บัตรสิบปีนั้นคือคนที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยในประเทศไทยจริงๆ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่เข้ามามีเงิน หกหมื่น เจ็ดหมื่น แล้วคุณก็ไปออกบัตรให้เขา มันมั่วไปหมด เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าคนเหล่านี้ถูกนักการเมืองถูกพรรคการเมืองปั่น ดังที่ปรากฏเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้แหละครับ ปั่นเพื่อที่จะให้คนเหล่านี้นะ เรียกร้องสิทธิหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องของการเลือกตั้งเรื่องของบัตรสิบปี เพราะฉะนั้นณเวลานี้ประเทศไทยไม่ปลอดภัยแล้วครับ ไม่ปลอดภัยอย่างไร ไปติดตามดูการเรียกร้องสิทธิ์ของต่างด้าวที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการประเทศไทยด้วยการเลือกตั้งเห็นไหมครับ ได้หนึ่งเอาสองได้สองเอาสามและเราก็ไม่รู้เลยว่าคนทั้งหมดจริงๆมีเท่าไหร่และอยู่ที่ไหนบ้าง นั่นคืออันตรายต่อความมั่นคงที่แท้จริงไปฟังดูเทปเทปนี้แล้วท่านจะเข้าใจในบริบทที่ผมเต่านินจาพูดนะครับ
สรรหาไม่ดูในพลสวัสดีครับ เอาแล้วประเทศไทยนะครับ ไม่ทราบว่ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร สรรหาไม่ดูในพลเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะครับก็ต้องขอบคุณคลิปต้นทางด้วยนะครับ สรรหาไม่ดูในพลขอเป็นอีกหนึ่งเสียง ที่นำคลิปนี้มาเผยแพร่ ให้ประชาชนชาวไทยได้รับชมแล้วก็รับรู้นะครับ นี่ครับผม แรงงานต่างชาติ มายกป้าย ขอมีสิทธิ์ เป็นคนไทย แล้วขอมีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็ขอมีสิทธิในการเป็นสสด้วยนะครับ เป็นไปได้อย่างไรนะครับผมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็นายพลก็ไม่ปรากฏเห็นว่าประเทศอื่นเขามีคนประเภทนี้ด้วยนะครับ เป็นแรงงานต่างชาตินะครับ แต่ไม่รู้ว่าชาติไหนนะนะครับผม แต่ว่าเป็นแรงงานต่างชาติมายกป้าย ขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะครับ เป็นคนไทยนะครับ แล้วก็ขอให้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งสสและขอเป็นสสด้วยนะครับ ท่านเห็นเรามีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับ เออแปลกดีเหมือนกันนะครับผม คุณไม่ใช่ประชาชนประเทศไทยนะครับ สิทธิ์ของคุณมีเท่าไหร่ก็แค่นั้นนะครับผมมาทำงานในเมืองไทย เออเราไม่ได้เชิญคุณมานะเออคุณเข้ามาเองนะ คุณเข้ามาโดยถูกต้องตามกฎหมาย มาของานทำเราก็รับนะครับ รับเป็นแรงงานนะครับ แต่เราจะไม่มีสิทธิ์ จะไม่ให้สิทธิ์คุณนะครับผม ขนาด คนต่างประเทศนะครับที่มีเขาเรียกอะไรอ่ะ กรีนการ์ดอ่ะ ที่อยู่ต่างประเทศเขายังไม่มีสิทธิเลือกตั้ง หรือว่าสิทธิเท่าเทียมกับ เจ้าของประเทศ นะครับ บางท่านเข้ามาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับมีกรีนการ์ด ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ สามีเป็นลูกครึ่งอเมริกันนะครับก็มีกรีนการ์ด แต่ก็ไม่ได้สัญชาติไทยนะครับเขามาขอสัญชาติด้วยนะ นะขอมีสิทธิ์ตามกฎหมายมีสิทธิ์เลือกตั้ง เราขอถ้าเลือกตั้งได้ก็เป็นสสได้ใช่ไหมครับมันเป็นไปได้อย่างไรนะครับผม ขนาดมีกรีนการ์ด แต่ยังไม่ได้สัญชาติไทยไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเลยนะครับอยากมีสิทธิ์ไปเสียง ก็กลับไปอยู่ประเทศตัวเองนะครับผม สิทธิและเสรีภาพนะครับเป็นของปวงชนชาวไทยแรงงานต่างด้าว คือคนอื่น ที่มาเยือนในฐานะแรงงานนะครับผม แต่คนไทยไม่ได้มองคุณเป็นขี้ข้าอะไรนะ นะครับเป็นแรงงาน มาทำงานในต่างประเทศ หรือมาทำงานในประเทศไทยนะครับ แต่เราก็ต้องให้คุณประโยชน์ซึ่งกันและกัน มีสิทธิเกี่ยวกับ สวัสดิการแรงงานแรงงานตามที่กฎหมายกำหนดนะครับแต่อยู่ๆคุณจะมาขอ เอ่อเป็นสัญชาติไทย คุณบอกว่าคุณมาทำงานสิบปียี่สิบปีสามสิบปีอย่างเงี้ยให้สิทธิ์หน่อย นะครับเอ่อมันไม่ได้นะครับมันไม่เคยมีปรากฏนะครับ หมายความว่าคุณจะมาอยากได้มีสิ่งที่คนไทยมี ใช่ไหม คุณอยากเลือกตั้ง นะครับ ก็เลือกกันเองในกลุ่มแรงงานนะครับบางท่านเขาก็บอกคอมเมนต์นะครับก็คือ ก็ตั้งกลุ่มสหภาพแรงงานเหมือนพม่านะอ่าแต่นายพลไม่ได้บอกว่านี่คือคนเมียนมานะครับเราก็ไม่รู้ว่าคนประเทศไหนนะครับ คุณอยากเลือกตั้ง ในไทยนะครับในสิทธิอาณา อนาธิปไตยของคนไทยไม่ได้นะครับแผ่นดินนี้เป็นของคนไทยนะครับผม นะครับไม่ใช่พวกคุณนะครับเรามีการปกครองแบบของเรา ทำให้พวกคุณเป็นแรงงานต่างด้าวมาอาศัยได้อย่างปลอดภัยแต่คุณไม่รู้ตัวเองหรือว่าคุณเป็นผู้มาอาศัยทำงานเท่านั้นนะครับใช่ครับผม หรือว่ามันมีกลุ่มบุคคล หรือว่า พรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่งอันนี้นายพลไม่ได้กล่าวอ้างว่าพรรคไหนนะครับ พูดไปก่อน เผื่อมันจะมีกลุ่มคนสนับสนุนนะครับ เอ่อ ก็ได้นะครับเพื่อให้แรงงานต่างด้าวเนี่ย เลือกพรรคตัวเอง นะครับ แล้วมายกป้ายแบบนี้นะครับเออเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะครับผม บางท่านก็บอกว่าไอ้กลุ่มที่มาชูป้ายแบบนี้ ต้องไล่ออกให้หมด เราห้ามเข้ามาใน ราชอาณาจักรราชอาณาจักรไทยตลอดชีพเลยนะครับอย่าให้เข้ามาตลอดชีวิตนะครับที่มาทำแบบนี้นะครับ เพราะว่า ไม่มีคนไทยคนไหนยอมตราบใดที่ยังเป็น ไม่มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยนะครับผม แล้วก็บัตรประชาชนเป็นคนไทยนี่ คนเป็นลูกครึ่ง อยากได้สัญชาติไทยจะเป็นจะตายนะครับ นะครับมาอยู่ที่ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นสาวๆจากรัสเซียหรือว่าหลายชาตินะครับที่เข้ามาอยู่ประเทศไทย เป็นลูกครึ่ง คุณพ่อ เป็นต่างชาติคุณแม่เป็นคนไทยอย่างเงี้ยกว่าจะได้ก็ยังยากนะครับผมแล้วก็มีจำนวนน้อยมากที่ผ่าน การคัดกรองผ่านกฎหมายระเบียบกฎเกณฑ์ของประเทศไทยอ่ะผ่านมาเป็นคนไทยแม้กระทั่งลูกครึ่งนะครับก็ยังยากเลยนะครับ แล้วอยู่ๆคุณก็มาชูป้ายแบบนี้มาขอใช้สิทธิ์เป็นคนไทยตามกฎหมายแล้วก็มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็มีสิทธิ์เป็นสสได้นี่ มันจะเป็นไปได้เนี่ยมันไม่ได้นะครับผม เขาบอกว่าจริงๆแล้วคนพวกนี้ น่าจะได้สิทธิพิเศษนะส่งกลับบ้านแบบพิเศษ คือส่งกลับบ้านแบบพิเศษนะครับ